ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ขอบคุณเพจอย่าหาทำนะครับ ที่แบนสินค้าผม พรีเซนเตอร์ปีหน้ามีอีกหลายงานเลยนะ แบนให้ทัน เขามองเห็นในการช่วยเหลือสังคมของผมครับ ปกติได้เงินค่าตัวแล้วก็จบ ไม่ต้องโฆษณาขายก็ได้ เพราะไม่ใช่พนักงาน แต่ผมต้องช่วยให้สุดไม่เอาเปรียบ อย่าหาทำไม่มีประวัติจะขุด เพราะผมไม่เคยทำผิด ไม่เคยมีคดี เป็นข่าวแรก ที่ขอโทษอีนาตอ ขุดเรื่องที่กู ขอโทษนะตอ ตอนไปสภ.ทีแรก ขอโทษเพราะกูไปคนเดียวและเป็นเด็กทำผิดพลาดพิงก็ขอโทษ ลูกผู้ชายพอก็ขอโทษ ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ดูแล้วทำตัวไม่มีเหตุผลเลย ทำตัวเหมือนเด็กๆ แบบว่า ยันแม่กูโกรธใคร มึงต้องโกรธด้วย ถ้ามึงไม่โกรธ ตาย ยันแม่กู กูก็จะหาเรื่องด่า หาเรื่องทำลายมึงด้วย แต่ยิ่งทำ เดี๋ยวคนที่มีเหตุผลก็คงเลิกติดตามหมด เหลือแต่พวกคลั่ง บูชายันแม่ ทีนี้จะไม่มีใครตักเตือนใครจนสุดท้าย เดี๋ยวลามถึงยานแม่ นิ่งไม่เป็น เอาความโกรธแค้นนำ ตามทำลายล้างเขาไปไปมามา เดี๋ยวพังเอง คนธรรมนะครับบอกว่าขอให้ยานแม่โดนในเร็ววัน เล่นเขาสะเละเทะมาหลายเดือนละ เขาก็ไม่เคยโต้ตอบ ไม่เคยด่า ไม่เคยแทงใครข้างหลัง ขอให้กรรมมันสะท้อนกลับมาไวๆ คนธรรมนะครับบอกว่าพูดได้ดี คนธรรมนะครับบอกว่า ขอโทษไม่ตายหรอกค่ะน้อง ไม่พูดเยอะ เสียดายน้ำลาย เขาก็พูดแต่ทำลายคน เรื่องอดีตก็เอามาโจมตี ก็เพื่อหวังทำลาย ไม่เคยเห็นเขาพูดว่าใครดี ก็เพจนี้เขาเพจดาร์ก ก็อย่าสนใจ ถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่เบียดเบียนใครก็พอค่ะ กำลังใจล้วนๆ เราสายโลกสวยอะ ฮ่าฮ่าฮ่า คนธรรมนะครับบอกว่า อย่าใส่ใจ เพจเนี้ย พี่ออกมาสักพัก ตั้งแต่มันเริ่มมั่วซั่ว โพสต์ให้คนตีกันมาเป็นเดือนละ ช่องยูพี่ก็จะเลิกติดตาม เหลือสองช่องพอ ลงไรไม่รู้ เกะกะไปหมด แข่งกันลงทั้งวัน คนมานะครับบอกว่า มึงคิดงั้นจริงดิ พอทำมาครับบอกว่า เอ เริ่มงงแล้วค่ะ คือจากตามคดีเป็นการแขวะคนอื่นไปเรื่อยเลย คืออะไรกันนี่ ก็ให้มันจบๆกันไป ต่างคนต่างอยู่ หน้าที่ใครหน้าที่มัน แบบนั้นไม่ได้หรือคะ พอดีไม่ได้เป็นลูกเพจ เขาเลยไม่รู้วัตถุประสงค์ในสิ่งที่เขาทำ แต่เขาเปิดสาธารณะก็มีแอบส่องบ้าง ตกใจเหมือนกันคืออะไรกันนี่ คนธรรมนะครับบอกว่า แต่ก่อนก็เคยอยู่ในเพจ อย่าหาทำ ไปไปมามาดูเหมือน จะยุยงให้คนแตกกัน แต่ตอนนี้น่ะ บายแล้วค่ะ เลิกติดตามเพจอย่าหาทำแล้วค่ะ คนธรรมนะครับบอกว่าไม่ต้องสนใจน้องจักรี น้องคิดดีทำดีพูดดี ก็จะมีแต่คนดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ดูแลตัวเองดีๆนะ มีเต็นท์ มีผ้าห่มหรือยัง อากาศหนาวแล้วนะ ป้าเป็นห่วงและเป็นกำลังใจให้นะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ เชิญขุดได้เลย เพราะผมไม่เคยมีคดีและไม่เคยมีการเอาเงินบริจาคคนที่ช่วยเหลือมา เรื่อง YouTube ผมแค่แซวเขาเพราะก็ติดใน ห้าพัน ที่โดนน้าตอฟ้องที่สำคัญ เรื่องเงินบริจาคไม่เคยมีใครโอนให้ผมและแม่เปิ้ลเจ้าของแบรนด์ ผมไม่รับ ถ้าใครให้ผมก็ให้อุดหนุนแทน ตรวจสอบข้อมูลเช็คข้อมูลได้นะครับ อะไรกันครับเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ผมเคยชื่นชม เมฆมังกรบิน เพราะว่าเขานั้นออกมาจากคุกแล้วก็คือสร้างตัว ผมเลยปรึกษา และเขาก็มาที่จังหวัดอุดรธานี ผมก็เลยได้เจอและถ่ายรูปไว้ เพราะแต่ก่อนนั้นหลายแสนคนก็ติดตาม เพราะเราไม่รู้หรอกเขาทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่เพราะเขาสร้างตัวได้ ผมเลยอยากปรึกษาและอยากแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะครับ จะโจมตีเรื่องแค่นี้เหรอครับ และเพจนี้ทำไมต้องบูลลี่ ถ้าหล่อก็จะโดนอีกแบบหนึ่ง แบบพี่ไอซ์ เพราะผมหน้าตาไม่ดีไง ถึงได้โดน แบบนี้ไม่มีเหตุผลกันเลย ฮ่าฮ่าฮ่า จะโจมตีกันเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง โกรธที่ผมกลับมากกอก อีกเหรอครับ ผมไม่รู้ว่าใคร เพราะผมกลับมาหาลุงพล โกรธและโจมตีเรื่องไม่เป็นเรื่อง ผมไม่เคยทำผิด เอาเลยครับ โจมตีขุดมาได้เลย ผมเองก็มีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องจะไปขอใคร จะมาโจมตีเรื่องเงิน ไม่มีใครโอน ให้แม่เปิ้ลเจ้าของแบรนด์ และผมนะครับ ตรวจสอบเช็คข้อมูลได้เลย ไม่ใช่มาโพสต์ สุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ ควรมีข้อมูลไตร่ตรองก่อน และคนให้เฉยๆเพราะอุดหนุนสบู่ด้วย ไม่ใช่เอาฟรีๆเจ้าของแบรนด์ให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่า ผมนำเงินบางส่วนที่ได้จากค่าตัวไปช่วยเหลือสังคมคนที่ลำบากต่อครับ เมฆมังกรบินผมไม่รู้หรอกประวัติเขาอะไรบ้างอย่างเช่นเก่งลายพรางเสี่ยโป้คนเราย่อมมีผิดพลาดนะครับและคนที่ชื่นชมกันหลายแสนคนพวกเขาติดคุกแล้วไงพวกเขาไม่ใช่คนหรอครับ และบูลลี่เรื่องของหน้าตาผม ที่เป็นพรีเซนเตอร์ถ้าพวกคุณมองกันแค่นี้อย่าทำมาหากินเถอะครับ มองกันแค่ภายนอกไม่รู้จักภายในนิสัยที่แท้จริงของผมและถ้าผมหล่อแบบพี่ไอซ์ก็จะพากันบ้าคลั่งคอมเมนต์โพสต์ไปฉีดแบบ เขามองที่ผมช่วยเหลือสังคมเลยให้เป็นพรีเซนเตอร์จะได้นำเงินไปช่วยเหลือคนต่อและเรื่องค่าทนายผมไม่เคยได้จากใครมีแฟนคลับต่างประเทศติดต่อทางแม่เปิ้ลมาแต่ไม่รับเพราะไม่อยากเป็นขอทานออนไลน์ตรวจสอบข้อมูลได้ใครจะช่วยต้องช่วยด้วยการอุดหนุนสบู่ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ผมรักและเคารพหมอปลาพี่น้ำฟ้าลุงพลป้าแต๋นเหมือนเดิมนะครับถ้ารักก็อยู่ต่อถ้าไม่รักเลิกติดตามได้นะครับเพราะพวกคุณเกลียดผมมันไม่ทำให้ผมนั้นรวยขึ้นหรือจนลงถ้าพวกคุณเลิกติดตามเรื่องที่มีเพจหนึ่งมาว่าที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์สบู่แล้วบูลลี่หน้าตาผม อย่ามองคนที่ภายนอกนะครับเจ้าของสินค้าที่ให้ผมเป็นน่ะเพราะว่าผมช่วยเหลือสังคมคนที่ลำบากและได้นำเงินค่าตัวของผมบางส่วนที่ได้จากสินค้าผมก็นำไปทำบุญต่อเจ้าของสินค้ารักผมเหมือนลูกหลานคนหนึ่งเอ็นดูและให้ผมเป็นไม่ใช่เพราะหน้าตา หน้าตาผมอาจจะไม่ดีแต่ผมก็ไม่ใช่คนเลวเพราะส่วนมากหลายสินค้าที่ได้เป็นผมนำเงินไปช่วยเหลือคนที่ลำบากตลอดนะครับชีวิตผมไม่ได้ลำบากอยู่พอเพียงพ่อแม่จริงๆผมทุกคนไม่รู้หรอก ผมได้ปิดข้อมูลไว้ทุกอย่างไม่มีใครค้นข้อมูลเจอแม่ผมเป็นชาวนาคนธรรมดา ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเมื่อก่อนเคยติดตามนะ เพจบางเพจ แต่ตอนนี้เลิกติดตามเลิกส่อง เป็นกำลังใจให้นะจักรี คนต่อมานะครับบอกว่าเหมือนกันค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าเหมือนกันค่ะ หยาบคายเกิน คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆ ช่างเขาเถอะ ปล่อยพวกเขาไป คนเรามีศีลไม่เสมอกัน ก็ปล่อยพวกเขาไป พวกเขาจะเกลียด จะให้เราเกลียด ตามความรู้สึกของพวกเขาก็ไม่ใช่ คนร้อยพ่อพันแม่ จะคิดเหมือนกัน หมดมันก็ไม่ใช่นะ ถ้าคนเราคิดเหมือนกันหมด ป้าว่าประเทศไทยคงเป็นทุ่งลาเวนเดอร์แล้วจ้า นานาจิตตัง คนเราดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวจ้า คนต่อมานะครับบอกว่ารักลุงพลป้าแต๋น คนต่อมานะครับบอกว่ารักหมอปลาพี่น้ำฟ้าเหมือนเดิมจ้า คนต่อมานะครับบอกว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้พอใจหรือถูกใจทุกคน แยกแยะวิเคราะห์เหตุผลของแต่ละคน มันไม่เหมือนกัน เคารพทุกการตัดสินใจซึ่งกันและกัน ทุกอย่างอยู่ที่ใจ คิดบวกและจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ถึงแม้จะไม่ดีที่สุด เป็นกำลังใจให้เสมอจ้า คนต่อมานะครับบอกว่าติดตามเหมือนเดิมจ้ะ คนต่อมานะครับบอกว่าเพจนี้เคยเข้าไปติดตามอยู่นะ แต่ตอนนี้น่ะลบออกไปแล้ว ไม่ชอบที่ด่าลุงกับป้า ด่าเขาไปทั่วหมดน่ะ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้จ้า คนต่อมานะครับบอกว่าจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว คิดดีทำดี ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ คนต่อมานะครับบอกว่าติดตามจักรีครับ แต่เลิกติดตามเพจพวกชอบปั่น ตอนรักแทบแหกจุดๆดม พอไม่ได้ดั่งใจ แม่งด่าถล่มเขา ทลายเพจกลับกรอกแบบนี้ เชื่อถือไม่ได้จริงๆ คนต่อมานะครับบอกว่า ป้ายังติดตามเหมือนเดิม ขอแค่แยกแยะถูกผิด วางตัวเป็นกลาง และช่วยเหลือปกป้องคนดี อย่างที่น้องทำอยู่ ทุกวันนี้ดีมากแล้ว ทำให้ดีช่วยเหลือสังคมไปนะคะ คนต่อมานะครับบอกว่าคนที่บูลลี่หน้าตาคนอื่น แสดงว่าคนคนนั้นจิตใจต่ำและสกปรกอย่างมากๆ ตอนนี้เลิกตามเพจนี้มานานแล้ว และติดตามยูทูบเบอร์แทนสู้ๆนะ